เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ชาวตำบลท่าฉลอมค่ะ ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์สรงน้ำหลวงปู่เหล็ง วัดแหลมสุวรรณราม หลวงปู่แก่น หลวงปู่แก้ว วัดช่องลม โดยขบวนแห่นั้นค่ะได้เริ่มต้นที่วัดแหลมสุวรรณราม แห่ไปตลอดเส้นทางถนนถวาย ถนนสุทธิวาตวิถี พร้อมกับการสรงน้ำภิกษุสามเณร ตลอดเส้นทางนั้นค่ะ ก็มีชาวตำบลท่าฉลอมนะคะ มาร่วมสรงน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และเล่นน้ำสงกรานต์ อีกทั้งในขบวนแห่ค่ะยังมีรถของสามเณรที่บรรพชาภาคฤดูร้อนวัดช่องลมร่วมเล่นสงกรานต์ด้วยค่ะ ซึ่งในขบวนนั้นก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานคึกคัก ส่วนตลอดเส้นทางของตำบลท่าฉลอม ยังมีการตั้งจุดเล่นน้ำตามหน้าบ้าน และมีรถเล่นน้ำวิ่งเข้ามาเล่นสงกรานต์กันอีกด้วย
สนับสนุนโดย เอ็ม ซี FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย